สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อไปแล้วก็ผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 17 นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องเขียนไม่ทันหาปากกาไม่ทันก็เลยเอาดินสอนะคะ พี่น้อง ก็ไม่เป็นไรเนาะก็มองชัดอยู่นะคะ สำหรับรอบ สำหรับวันที่ 17 นะคะ สรุปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 18 นะคะ ฮานอย3นอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะแอดให้เด่น0ไปนะคะ พี่น้องเด่น0นะคะ ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ20เนาะนี่20นะคะ ก็เข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่าแอดก็บอกว่าให้เป็นแนวทางตั้งแต่ รอบเฉพาะกิจก็ได้นะคะ พี่น้อง สำหรับรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษนะคะ03นะคะ ตรงๆเลยนะคะ พี่น้อง03นะคะ ตัวเด่นมานะคะ ตัวรูดมาเนาะ ก็เข้าตรงๆนะคะ03เนาะ ส่วนรอบพิเศษบน39นะคะแอดจอ0ไม่มีนะคะส่วนรอบปกตินะคะ03 03ล่างนะคะ มาอีกเด้งหนึ่งอีกนะคะ ก็เข้าอีกนะคะ03ตรงๆนะคะ ส่วนรอบปกติบน67นะคะ67ไม่มานะคะ ส่วนรอบ VIP นะคะส่วนรอบ VIP นะคะ06นะคะ มาตรงๆอีกนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ แตก3นอยเลยนะคะ ส่วนรอบ VIP บนนะคะ มา604นะคะ มาอีก นี่4เด้งเลยนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ รอบพิเศษแตกล่าง03นะคะ เข้าล่าง03รอบ ปกตินะคะ เข้า03ล่างอีกนะคะ แล้วก็รอบ VIP นะคะ06แตกบนแตกล่างแล้วก็04นะคะ วันนี้ปังมากนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีดีใจกับพี่น้อง FC ของเรานะคะ ที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 18นะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ถ้าใครยังไม่โชคดีนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ วันพรุ่งนี้เนาะ สำหรับวันพรุ่งนี้วันที่18นะคะ เดือน6ปี64แอดให้เด่นนะคะ เด่น7นะคะ รูดวิ่งนะคะ 7 7 7นะคะพี่น้อง เน้นไปที่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ VIP นะคะ ถ้าพี่น้องสนใจจะไปเป็นแนวทางของรอบเฉพาะกิจ ตั้งแต่รอบแรกก็ได้นะคะพี่น้อง ก็มาเจาะกันนะคะ มารูดกันนะคะพี่น้องมารูดกันเนาะ0เอา70นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะพี่น้อง ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะเลือกตัวถูกนะสำหรับพี่น้องที่สายเจาะนะคะถ้าพี่น้องสายรูดก็รูดได้ฟันได้นะคะวิ่งได้นะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีนะคะ79นะคะ76 74 73 70นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะวันที่18เดือน6ปี64นะคะถ้าพี่น้องที่ยังไม่โชคดีนะคะก็ขอให้ โชคดีนะคะวันพรุ่งนี้เนาะ ก็ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอ กำลังใจนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ